สวัสดีครับ ผมช่างหนึ่งครับจากตะวันโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ รามอินทรานะครับ แถวไทยราชนะครับ ก็ ลูกค้าติดต่อมานะครับ ว่าซื้อของนะครับ ซื้อของมาแล้วก็ หาช่างติดตั้งนะครับ หาช่างติดตั้ง ก็เลยได้เข้ามาดูหน้างานนะครับเดี๋ยวเราดูหน้างานกัน นะครับ ก็จะเป็นบ้านพักอาศัยนะครับ เป็น บ้านเดี่ยวนะครับ2ชั้น นะครับกับบรรยากาศ รอบๆนะครับ เป็นโครงการนะครับหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ลูกค้าครับ ตอนนี้ก็รออุปกรณ์จากลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปดู อินเวอร์เตอร์นะครับก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่ลูกค้าซื้อมาก็จะเป็น Huawei นะครับ Huawei 5 กิโลวัตต์ single phase นะครับ ก็มี 2 ช่องนะครับ 2 string นะครับ ติดตั้งทั้งหมด 16 แผงนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์กันย้อนนะครับ เป็นอุปกรณ์สายไฟ CT นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะติดตั้งในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแผงนะครับ นี่ก็ทีมช่างกำลังเตรียมนะครับ เตรียมอุปกรณ์ safety ขึ้นหลังคานะครับ แล้วก็ประกอบตู้ นะครับ ตรงนี้แผงนะครับที่ลูกค้าเตรียมไว้นะครับ ก็จะเป็นแผง 330 วัตต์นะครับ Poly
เฮ้ยอินเวอร์เตอร์แม่งตัวน่ารักดีวะเนาะ
16 แผงนะครับ แล้วก็
น้องชอบ
น่าจะติดตั้งในโซนบริเวณนี้นะครับ แถวๆนี้ นะครับ เพื่อจะใช้ประหยัดค่าไฟฟ้าในช่วงกลางวันนะครับ อย่างรุ่นนี้ก็ 16 แผงก็สามารถช่วยให้ประหยัดค่าไฟฟ้าได้นะครับ เดือนหนึ่งก็ ประมาณ 3,000 ถึง 3,500 นะครับ หลังคาเป็นแบบ C-Pack นะครับ C-Pack แผ่นหยักนะครับ ลูกค้าเตรียม ขามาไม่ตรงนะครับ ติดตั้งไม่ได้นะครับ ก็เลยให้ไปกลับไปเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับ ท่านไหนที่ ซื้ออุปกรณ์แล้วนะครับ หาทีมช่างติดตั้งนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกับร้านตะวันโซล่าเซลล์ของเราดูนะครับ กับเบอร์โทรนะครับ 096 นะครับ 265 นะครับ 2465 นะครับ ผมช่างหนึ่งและทีมงานก็ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในส่วนของงานติดตั้งนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ